ความรักสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์จากผลงานการวิจัยจากมหาวิทยาลัยชื่อดังในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยคณบดีให้นิสิตนักศึกษาได้ไปทำการเก็บข้อมูลเพื่อทำการวิจัยชุมชนแห่งหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะว่าชุมชนนั้นเป็นชุมชนที่เสื่อมโทรมและมีการค้าขายยาเสพติดเป็นจำนวนมาก ผลการวิจัย สองร้อย ตัวอย่างกลับมา พบว่าชุมชนแห่งนี้ไม่สามารถที่จะส่งเสริมและสนับสนุนตัวอย่างที่ทำการวิจัยให้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ และวิจัยนี้ก็ถูกเก็บไปในห้องสมุดของมหาวิทยาลัยนั่นเอง และเมื่อเวลาผ่านไป ยี่สิบห้า ปี คณบดีคนใหม่อ่านหนังสืองานวิจัยต่างๆในห้องสมุดของมหาวิทยาลัย ก็เจองานวิจัยนี้ขึ้นมา จึงต้องการพิสูจน์ว่าบทความงานวิจัยที่ทำไว้เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนนั้นเป็นจริงหรือเปล่า จึงให้นิสิตนักศึกษาไปสอบถามกลุ่มตัวอย่างที่ทำไว้เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาว่าแต่ละคนอยู่ในสถานะอย่างไรบ้าง นิสิตนักศึกษาก็ไปหากลุ่มตัวอย่างเมื่อ ยี่สิบห้า ปี ปรากฏว่าจาก สองร้อย ตัวอย่างที่ผ่านมามี ยี่สิบ ตัวอย่างได้เปลี่ยนภูมิลำเนาไปแล้ว อีก สี่ ตัวอย่างมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ไม่ดีตามงานวิจัยนั้นได้ระบุเอาไว้ ส่วนอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คนมีอาชีพที่มั่นคง มีหน้าที่การงานที่ดี และมีฐานะเศรษฐกิจที่ดีขึ้น จึงเอาแบบสอบถามที่ลงไปสู่ตัวอย่างงานวิจัยมาคุยกับคณบดี คณบดีคนใหม่ก็เลยตกใจว่าทำไมงานวิจัยเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนกับผลลัพธ์ที่ออกมาณปัจจุบันนี้ผลมันไม่เหมือนกันเลย ก็เลยไปสอบถามที่กลุ่มตัวอย่างนั้นว่าเป็นเพราะเหตุอันใด ตัวอย่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คนตอบเป็นคำตอบเดียวกันว่าที่เขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองและพัฒนาได้ เพราะเขาได้ถูกการแนะนำและถูกการสอนจากครูคนหนึ่ง ซึ่งทำให้เขาเองพลิกเปลี่ยนจากจุดเดิมมาเป็นจุดที่สามารถที่จะช่วยตัวเองและช่วยเหลือคนอื่นได้ดีมากยิ่งขึ้น คณบดีก็สงสัยและอยากจะพูดคุยกับครูที่สามารถเปลี่ยนแปลงพวกเขาเหล่านี้ได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน คุณครูท่านนั้นบอกว่าเขาไม่มีอะไรมาก เพียงแต่ว่าเขาใช้ความรักและใจในการสื่อสารใช้ใจในการปฏิสัมพันธ์กัน น่าจะทำให้เรามีอนาคตที่ดีด้วยกันทุกคน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันตัวเดียว